สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนาด่านดีค่ะ ปัจจุบันอายุ หกสิบสาม ปี ต้องเกริ่นไปเมื่อเมื่อประมาณสัก สองสามปีละ เกือบสามปีแล้วนะคะ ก็ ก็รักษาฟันอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์แพทย์พัฒนาที่จังหวัดฉะเชิงเทราอะค่ะ ทีนี้เนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องฟัน ฟันหน้ายื่น ก็จะยื่นมากเวลาทานอาหารคู่ฟันจะไม่ค่อยสบกัน เคี้ยวอาหารเหมือนจะไม่ย่อย อ่า ก็เลย อ่า ลองไปปรึกษากับหมอที่ศูนย์แพทย์นะคะ ทีนี้หมอที่ศูนย์แพทย์มีหมออยู่ท่านหนึ่งก็ อ่า จะจัดฟันให้นั่นแหละค่ะ ทีนี้ท่านก็เลยบอกว่า เอ้ย ลองไปดูไหม มีคลินิกอยู่ที่หนึ่ง ที่เขาจัดฟันแบบคิวบอล ก็คือที่แนะนำมาที่นี่แหละค่ะ คือสาเหตุเดิมก่อนนั้นเคยจัดเอาครั้งก่อนเลย เคยจัดฟันมาก่อนแล้ว อ่า คือก่อนจัดฟันเนี่ยได้ปรึกษา อ่า อ่า แพทย์แล้ว แต่แพทย์แนะนำว่าจะต้องใช้วิธีการผ่าตัด ผ่าตัดเหงือก นะคะ เพราะตัวเหงือกเนื่องจากว่า อ่า ฟันเนี่ยจะยื่นเยอะ แล้วก็จะ อ่า ถ้าจัดธรรมดาก็จะไม่ ไม่เข้าปกติ เดี๋ยววันดีคืนดีก็จะเป็นอีก ก็เป็นเหมือนอย่างนั้นนะคะ ตอนนั้นก็จัดมาครั้งหนึ่งก่อนแล้ว ก็คิดว่า ถ้าไม่ต้องผ่าตัด ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจค่ะ อ่า คือตอนแรกก็ยังไม่ได้เชื่อทั้งหมด เนื่องจากว่าเราก็ไม่ได้อยู่วงการนี้นะคะ เราก็ไม่ได้ทราบว่า คือ จัดฟันอย่างนี้มันจะดียังไง เคยจัดแบบ โบราณอย่างสมัยก่อนนะคะ คือก็ใช้ อ่า จัดปกติดึงฟัน แล้วก็ใส่เครื่องมืออย่างนี้ ก็เลยลองมา search ดูนิดนึงรายละเอียด แต่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะ เอ่อ จากการ จากการที่ เอ่อ มีการแนะนำแล้วก็ไป search ใน YouTube ดูว่าวิธีการจัดฟันแบบเนี้ยคือของใหม่ก็จริง แต่ถ้ามันเป็นการย่นระยะทาง คือระยะเวลาในการรักษาหรือไม่ต้องผ่าตัดเนี่ย มันเป็นผลดีสำหรับเรา ก็น่าสนใจก็เลยเข้ามาฟังที่หมอแนะนำ ก็เลยกลับไปตัดสินใจว่า น่าจะโอเค น่าจะเหมาะสำหรับเราได้ค่ะ ก็ใช้เวลาระยะหนึ่ง ซึ่งมันจะมีค่าใช้จ่ายพอสมควร ซึ่งเราก็มองว่า และการรักษาต้องใช้เวลานาน เรา ต้องดูจากเราว่าเรามีความพร้อมไหม มีความสะดวกไหม เนื่องจากว่าไม่ได้พักอยู่ในกรุงเทพ นะคะ ตอนนั้นตอนที่กำลังคิดจะทำยังอยู่ยังทำงานอยู่ ที่จันทบุรี เราจะสะดวกเข้ามาไหม แต่ว่าบ้านพักจะอยู่ที่ฉะเชิงเทราซึ่ง คิดว่าถ้ากลับมาบ้านฉะเชิงเทราแล้วเลยมานี่ก็น่าจะสะดวก ก็เลยคิดว่าน่าสนใจ เพราะว่ามันไม่ไม่ได้ลำบากในการเดินทางเท่าไหร่ คือตอนแรกกังวลไง เอ๊ะ ถ้าเราจัดไปแล้วเนี่ย เราทำงานอยู่จันทร์จะมายังไง สะดวกไหม เพราะว่า หนึ่งการทำงานงานที่ต้องทำจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย ถ้าเกิดว่าเครื่องมือหรืออุปกรณ์บางชิ้นมันหลุดไป เอ๊ะ เราจะทำยังไง อันนี้ก็กังวลนิดหนึ่งตอนแรก พอหลังจากที่เราเริ่มใช้ไปสักพักหนึ่งเรามีความมั่นใจขึ้นว่า โอเค เราไม่ได้ ลำบากถึงขนาดนั้น หรือว่าไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรหลุดเลย ก็เลย อาจจะมีบ้างนิดหน่อย ซึ่งขนาดนิดหน่อยนั้นพอดีอยู่ใกล้หน่อยสะดวกที่จะเดินทางมาได้อะค่ะสำหรับผลการ ดำเนินการของหมอที่ว่ามันจะ ที่ที่เราเริ่มทำมาเราก็จะมีความรู้สึกตอนแรกเรากังวล เพราะว่าหนึ่งอายุมากละสองการที่เราถอนฟันอีกอย่างเงี้ยถอนฟันไปสี่ซี่ซึ่ง เอ๊ะอนาคตฟันเรามันไม่ครบเวลาเราเคี้ยวอาหารจะมีปัญหาไหม ก็เริ่ม เริ่มกังวลนิดนึงแต่พอเริ่มทำมาเรื่อยๆซึ่งเรา สำหรับพี่เองเนี่ยพี่จะมาพบหมอตามนัดตลอด ซึ่งจะเป็นการต่อเนื่องมันก็ไม่น่าจะมีอะไรกังวลนะ ถ้ามีอะไรเราก็ปรึกษาหมอได้คิดว่าอย่างนั้นค่ะ
แล้วพอผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยค่ะสักประมาณกี่เดือนเริ่มเห็นผล
อืม สักประมาณคือตอนแรกเนี่ยที่กังวลคือกังวลเรื่องฟันไม่เคยถอนฟันไม่เคยทำอะไรเรากังวลนะเราทานอาหารไม่ได้ซึ่งเรา มันจะมีปัญหาในการทานอาหารหรือระบบย่อยไหมพอเริ่มสักห้าหกเดือนเกือบเกือบ ใกล้จะถึงปีแล้วเรามีความรู้สึกเออเริ่มมั่นใจขึ้นมีความรู้สึกว่า มันเริ่มเข้าคือเหมือนกับ อีกหน่อยเดี๋ยวมันก็จะเข้าที่แล้วนะคือ มันมีความหวังแบบนั้นด้วยคือพอมันเริ่มเข้าที่เรามีความรู้สึกว่ามั่นใจ มั่นใจแล้วก็ มีกำลังใจที่เราจะ ต่ออ่าปีหนึ่งสองปีสามปีซึ่งเรามองว่าอันนั้นไม่ใช่ปัญหา มันอยู่ที่ว่า ทำแล้วเราคาดหวังว่าออกมาแล้วจะดีสำหรับเราสำหรับสุขภาพเราด้วยนะคะตอนแรกเลยบอกก่อนเลยว่า ยังไม่คาดหวังเลยตั้งแต่มาทำ มันจะเป็นอย่างนี้ไหมมันจะเป็นอย่างนั้นไหม เอ่อมันจะดีไหมหรือพอเริ่มเริ่มมาเนี่ย พอตอนหลังๆจนถึงปัจจุบันเนี่ย ถือว่าแฮปปี้มาก อ่าคือพอใจในผลงานซึ่งหมอทำให้เรานี่ถือว่า สุดยอดแล้ว มันก็เหมาะสำหรับเราและกับชีวิตอนาคตของเราซึ่งเราจะใช้ฟันคู่นี้ไปตลอด สำหรับผลลัพธ์ของการทำคิวบอลนะคะ ผลลัพธ์ข้อแรกเลย ทำให้รู้สึกว่ามีความมั่นใจ นะคะ มั่นใจที่ฟันของเราจะต้องแข็งแรงทนทาน นะคะ และข้อที่สองก็คือ เป็นการปรับเปลี่ยน ทำให้หน้าของเราเนี่ยเปลี่ยน แต่ถามว่าเปลี่ยนไปในทางที่ดีไหม มันก็ ถือว่าดีมาก เปลี่ยนไปในทางที่แบบ คนสงสัยไปทำอะไรมา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ทำ แต่ตัวฟันเนี่ยจริงๆมันมีประโยชน์สำหรับ ชีวิตของคนเราในปัจจุบันไม่ว่าเราจะทานอาหารหรือระบบการย่อยนะคะ มีความมั่นใจแล้วก็ เราเชื่อมั่นว่า มันจะคงอยู่ไปกับเราตลอดไปนะคะสำหรับกรณีที่ ว่าอายุเยอะแล้วควรจะทำไหม ตอนแรกกังวลนะคะ การทำคิวบอลเนี่ย ตอนแรกคิดเลยว่า เอ๊ะ น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ น่าจะเป็น วัยวัยรุ่น หรือวัยทำงาน ซึ่ง พี่เนี่ยเป็นคนที่วัยใกล้เกษียณ เอ๊ะ จะทำดีหรือไม่ทำดี ทำแล้วมันจะมีประโยชน์สำหรับเราไหม นะคะ ตอนแรกกังวล แต่หลังจากที่ทำมาคิดว่า ดีใจค่ะที่ตัดสินใจ ทำคิวบอลครั้งนี้ค่ะ
แสดงว่าอายุไม่มีผล
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับการดูแลหรือว่าฟันล้ม
คือการดูแลเนี่ยไม่ว่าอายุเท่าไหร่เราต้องดูแลอยู่แล้วนะคะ ฟันของเราเนี่ยเราจะใช้ตลอดไป แต่ว่าเราจะดูแลยังไงเท่านั้นเอง มันอยู่ที่เราต่างหาก เราตั้งใจดูแลนะคะ ตามที่หมอแนะนำทำทุกอย่าง เพื่อให้เราเนี่ยฟันของเราเนี่ยคงทนถาวร ซึ่งหมอก็แนะนำดีแล้วเราก็ดูแลตามนั้นค่ะ ถอดเครื่องมือคิวบอลมาประมาณหนึ่งเดือน ก็มีความรู้สึกว่ามันโล่งเนาะ ซึ่งเราติดเครื่องมือมาเนี่ยประมาณสามปี แต่ถามว่ามันดีไหม ดีค่ะ ดีมาก หนึ่ง ทานอาหารได้ เต็มที่ แล้วก็การดูแลฟัน ซึ่งการดูแลฟันเนี่ยมันสำคัญ จากที่ไม่มีเครื่องมือเราก็จะดูแลลำบากหน่อย แต่ตอนนี้ ดูแลได้ดี แล้วก็ ทำให้มีความรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นนะคะ ถ้าคุณคิดว่าการทำคิวบอลมันเป็นเรื่องใหม่ แต่คงไม่ใหม่นะคะ คุณลองเข้าไปดู แล้วก็ลอง search ดูว่าการทำงานของคิวบอลเป็นยังไง และมีผลยังไง สำหรับตัวพี่เองเนี่ย คุณหมอดูแลตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้ คุณหมอดูแลดีมาก เอาใจใส่ จะสอบถามว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งทำให้เรามีความรู้สึก เออ มั่นใจนะ ตอนแรกเครื่องมือนี้เราก็จะลอยๆ คิวบอลมันคืออะไร แต่ปัจจุบันนี้นะคะ ทดลองดูนะคะ แล้วจะได้ผลอย่างที่พี่ได้รับผลมานี้นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เป็นไงบ้างเออถอดเสร็จแล้วเยี่ยมเลย
อืม โอเค
มาเชิญนั่งเลยครับ
ได้ค่ะ
มา เป็นไงบ้างจัดฟันเสร็จแล้ว
อืม ได้ค่ะ โอเค
เออดูดีมากอ่ะก็เดี๋ยวอันเนี้ยผมก็ทำ
อ่ะ
before after แล้วก็เดี๋ยวมาพาดูกันว่าเออที่เราทำกันไปเออประมาณสองปีเนี่ยมันมันทำอะไรเกิดอะไรขึ้นบ้างจากเมื่อก่อนอะไรประมาณนี้เนาะก็อันเนี้ยครับ
อือฮึ
ก็จะเห็นว่าเมื่อก่อนจำได้ใช่ไหมที่เออก็คือเนี่ยมันนี่ก็คือเป็นที่ที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงกันจริงๆอ่ะก็คือเราต้องการเปลี่ยนแปลงกันตรงนี้ที่เราทำกันโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดก็จะเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็คือมันก็จะมีความอูมถูกไหมครับเพราะว่ามันมาจากเหงือกอันเนี้ยก็คือตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ที่มันเป็นอย่างนี้ได้เพราะว่าเนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะตอนที่ถ่ายกันเนี่ยจะเห็นว่ากระดูกเมื่อก่อนมันมันอูมออกมาอย่างนี้ทั้งหมดเลยเห็นไหมคือตอนนี้มันก็จะเข้าไปแล้วก็ตั้งตรงแล้วก็หดมันก็เลยทำให้ตรงเนี้ยมันหดเข้าไปเออแล้วก็เนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูที่ตัวฟันอันนี้คือฟันสมัยก่อนคือจริงๆฟันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากพูดง่ายๆที่ตัวฟันอ่ะมันจะเหมือนกับเออมันจะเรียงมันจะอะไรแต่ว่าไอ้ตัวที่มันเป็นปัญหาจริงๆมันคือไอ้ตัวข้างบนตรงนี้ครับที่มันทำให้เรามันมีปัญหาที่มันตรงนี้ขึ้นมาถูกไหมคราวนี้ถึงแม้ว่าเราจะเอาตรงนี้เข้าไปเราก็จัดตัวฟันทุกอย่างให้มันดูเรียบร้อยสวยงามขึ้นด้วย
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
อืมแล้วก็อันนี้ก็คือตามแนวโค้งก็จะเห็นว่ามันก็เป็นแนวโค้งที่สวยงามขึ้นอ่าแล้วก็อันนี้อันนี้ก็คือเปรียบเทียบจะเห็นว่าอันนี้เป็นที่เป็นคือฟันอ่ะมันตั้งตรงแล้วแต่ว่าไอ้ตัวที่มันเป็นปัญหาจริงๆก็คือฐานกระดูกมันยื่นออกมามันก็เลยทำให้ตรงนี้มันมันนูนออกมาอันนี้ก็คือให้มันเข้าไปอันนี้ก็เข้าไปนะอันนี้ตรงนี้ก็เข้ามาให้มันตั้งตรงเนี่ยมันก็คราวนี้เวลาสมมุติว่าหน้าด้านข้างมันเปลี่ยนหน้าหน้าตรงมันก็จะเปลี่ยนด้วยมันก็จะดูแบบมันจะดูได้รูปดูอะไรอย่างนี้เพิ่มขึ้นเออเนี่ยอันนี้อันนี้รอยยิ้มอ่า นี่ด้านข้าง ก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับ
อ่า
ที่เราทำกัน
เรียบร้อย
อ่าแล้วก็พี่ติ๊กเป็นคนไข้ที่น่ารักมากแล้วก็เป็นเคสยากแล้วก็ประสบความสำเร็จทางการจัดฟันก็ตีระฆังบอก จัดฟันเสร็จแล้วแล้วก็ตีดังๆเลยเออประมาณนั้นครับ
อ่าเอา เอาเลยได้ยัง
จัดฟันเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จัดฟันเสร็จแล้วเอ้ย โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณค่รับขอบคุณครับ
ขอบคุณคะ
<laughs> ไปไป